เด็กๆคิดว่าเราสามารถทำสายรุ้งด้วยวิธีใดบ้างคะ คลิปนี้เราจะมาทดลองทำสายรุ้งกันค่ะ มาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง วัสดุอุปกรณ์ สีผสมอาหาร สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน และสีม่วง น้ำ แก้วน้ำ จานพลาสติก ช้อนพลาสติก ต่อไปมาดูขั้นตอนวิธีการทดลองทำสายรุ้งแช่แข็งกันนะคะเด็กๆ มาเริ่มต้นที่ใส่สีผสมอาหารสีแดงลงไปในแก้วที่เตรียมไว้ คนให้เข้ากัน สังเกตความเปลี่ยนแปลงของน้ำ เด็กๆสังเกตนะคะว่า เมื่อใส่น้ำลงไปในภาชนะ น้ำจะมีรูปร่างรูปทรงตามภาชนะที่ใส่ หลังจากเทสีแดงลงไปเสร็จแล้ว นำแก้วไปแช่ในช่องแช่แข็ง โดยแช่ทิ้งไว้1คืน ทำแบบเดิมอีกครั้ง โดยเปลี่ยนสีผสมอาหารเป็นสีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน และสีม่วง ลงไปในแก้วใบเดิม แช่ทิ้งไว้คืนละ1สีโดยเรียงลำดับ เมื่อเราแช่แข็งครบทุกสีแล้ว เด็กๆคิดหาวิธีทำให้น้ำแข็งหลุดออกจากแก้วนะคะ เด็กๆสังเกตรูปร่างรูปทรงของน้ำแข็ง แล้วสังเกตการเรียงสีของน้ำแข็งนะคะ เด็กๆเชื่อมโยงความเหมือนและความแตกต่างของสายรุ้งแช่แข็ง กับภาพรุ้งกินน้ำว่ามีสีที่คล้ายคลึงกัน กิจกรรมสายรุ้งแช่แข็ง เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นของแข็ง ซึ่งเป็นหลักการเดียวกับการทำน้ำแข็งด้วยค่ะ จากกิจกรรม เด็กๆได้เรียนรู้การลำดับความคิด ขั้นตอนการทำงาน การคิดแก้ปัญหา โดยบูรณาการเชื่อมโยงการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ การคิดเชิงคำนวณ ศิลปะ ด้วยกระบวนการเรียนรู้ทางวิศวกรรมศาสตร์ เกิดเป็นเทคโนโลยีชิ้นงานใหม่ ตามกระบวนการเรียนรู้สกรีนศึกษา